สวัสดีเช้าวันที่ 8 พฤษภาคมนะครับ เช้านี้มีรายการอัปเดตสินค้านะครับ เป็น L4508 นะครับ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ มีโรตารี่มีผานนะครับ เครื่องดีพร้อมใช้ครับ ราคาอยู่ที่ 250,000 นะครับ คันนี้ 250,000 ครับ พร้อมใช้คู่มือเรียบร้อยนะครับ ทางรถไถเดินตามก็มีนะครับ คันนี้ไปทางขอนแก่นครับ ครับ คันนี้จะเป็น L3408 นะครับ 3408 คันนี้มีอุปกรณ์อยู่ 3 ชิ้นนะครับ มีโรตารี่มีผานหน้าผานหลังครับ คันนี้เปิดราคาที่ 220,000 บาทนะครับ 220,000 บาท เครื่องดีพร้อมใช้ครับ พร้อมรับประกันได้เลยครับ รายการถัดไปนะครับ จะเป็น รถคุณแตนนะครับ รถคุณแตน สภาพใหม่ๆนะครับ คันนี้ มีคู่มือเรียบร้อยนะครับ ราคาอยู่ที่ 170,000 บาทนะครับ ต่อรองได้ครับ สวยๆครับ มาชมด้านนี้นะครับ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์นะครับโรตารี่ครับโรตารี่ โรตารี่ ก็จะเป็นนะครับ ยกล่องนะครับ ยกล่องราคาก็อยู่ที่ 9,000 บาทนะครับ 9,000 บาท สำหรับคาดนะครับ คาดติดรถก็ราคาอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ โรตารี่ก็มีหลายรุ่นนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0807576229 ครับ มาชมด้านนี้กันนะครับ จะเป็นอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ทำนานะครับ อันนี้จะเป็นคุปนะครับ คุปซิ่งครับ อันนี้ราคาอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับ 4,500 หรือจะเป็นฐานยกล่องนะครับ อันนี้ราคาอยู่ที่ 2,000 บาทครับ ด้านนี้จะเป็น เครื่องนะครับ เครื่องรถไถเดินตามนะครับ หรือว่าจะเป็นเครื่องปั่นไฟนะครับเครื่องปั่นไฟ พร้อมใช้งานนะครับราคาอยู่ที่ 5,000 บาทครับ 5,000 บาทนะครับ ก็จะเป็นเครื่องคูโบต้ายันมานะครับ มีหลายรุ่นหลายราคานะครับ11แรง9แรงนะครับ หรือว่าจะเป็นเครื่องใหม่นะครับเครื่องใหม่โกลเด้นโบก็มีนะครับ มีหลายรุ่นหลายราคานะครับ โครงสยาม RT 90ครับ RT 100มีหลายรุ่นหลายราคาเลยครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 080 7576 229 ครับ หรือว่าจะเป็น นะครับช้างเหล็ก 95 นะครับ ทางเรามีบริการจัดส่งนะครับจัดส่งได้ หรือว่าจะเป็น L24 แรงนะครับ L24 แรง อันนี้มาพร้อมอุปกรณ์3อย่างนะครับ มีโรตารี่มีผ่านครับ ราคาอยู่ที่ 55,000 บาทนะครับ เครื่องดีพร้อมใช้ครับ หรือว่าจะเป็น krt 140 นะครับ krt 140 ตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปนะครับ มีไฮดรอลิก ยกขึ้นลงนะครับด้านหลังครับ ราคาอยู่ที่ 120,000 บาทนะครับ มี2คันนะครับ มาทดลอง